จากการตรวจติดตามการแก้ไขและพัฒนาคลองแม่ข่าเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ได้มีข้อสั่งการในเรื่องการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินการตามข้อสั่งการ โดยกำหนดให้มีการบูรณาการกับทุกภาคส่วน รวมทั้งจิตอาสา ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าในระยะเร่งด่วน โดยมีผลการคืบหน้าดังนี้ การจัดหาแหล่งน้ำต้นทุน เทศบาลนครเชียงใหม่ได้อนุมัติงบประมาณในการดำเนินโครงการปรับระดับแนวคลองแม่ข่า ใต้สะพานทางหลวงหมายเลข 11 ด้านหน้าโรงพยาบาลลานนา ถึงประตูน้ำเซนต์ปีเตอร์ ระยะทาง 70 เมตร พร้อมปรับระดับแนวคลองบริเวณใกล้เคียง เพื่อให้สามารถรับน้ำต้นทุนเข้าสู่ตัวเมือง โดยจะเริ่มดำเนินการในเดือนพฤษภาคม 2565 และสำนักงานทางหลวงชนบทที่ 10 ได้ดำเนินโครงการเปลี่ยนขยายท่อลอดเหลี่ยม คอนกรีตเสริมเหล็กลำคลองแม่ข่า บริเวณช่วงหมู่บ้านสุขิโตเชียงใหม่สายชม 3029 ถนนสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการไหลของน้ำในคลองแม่ข่า โดยจะดำเนินการเสร็จสิ้นในต้นเดือนพฤษภาคม 2565 การจัดระบบบริหารจัดการปรับปรุงคุณภาพน้ำทั้งระบบ จังหวัดเชียงใหม่ได้สั่งการให้องค์การจัดการน้ำเสียและเทศบาลนครเชียงใหม่ดำเนินการตรวจเช็คความพร้อมในการทำงานของสถานีสูบน้ำทั้งหมด เพื่อนำมาปรับแผนในการดำเนินงานในปี 2565 สำหรับโครงการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสียและปรับปรุงประสิทธิภาพระบบบำบัดน้ำเสียขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดทำแผนการดำเนินงานซึ่งอยู่ในช่วงการศึกษาทบทวนแผนงานสำรวจและรวบรวมข้อมูล โดยระยะต่อไปจะดำเนินการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนในเดือนพฤษภาคม การปรับปรุงสภาพคลองและภูมิทัศน์ระยะที่ 2 และแนวทางการจัดการด้านที่อยู่อาศัยของชุมชนที่อยู่ในที่ดินรัฐข้างคลอง การดำเนินโครงการก่อสร้างท่อรวบรวมน้ำเสียถนนระแกงถึงประตูก้อม ระยะทาง 785 เมตร เทศบาลนครเชียงใหม่ได้ดำเนินการไปแล้วกว่า90% แต่เนื่องด้วยในช่วงที่ผ่านมาเกิดฝนตกน้ำท่วมในพื้นที่ดำเนินการ จึงทำให้โครงการต้องชะลอตัว ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในกลางเดือนมิถุนายนนี้ นอกจากนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้เห็นชอบให้ใช้งบประมาณเหลือจ่ายปี 2565 สนับสนุนการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าจำนวน 21 ล้านบาท โดยพิจารณาจากโครงการบางส่วนที่เสนอขอรับงบประมาณ ไปยังสำนักงบประมาณ ในพื้นที่เขตรอยต่อตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม กับตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ และมอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และเทศบาลนครเชียงใหม่ดำเนินโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ลำคลองแม่ข่า สำหรับการจัดการด้านที่อยู่อาศัยของชุมชนที่อยู่ในที่ดินรัฐข้างคลอง คณะทำงานด้านการจัดการที่อยู่อาศัย ได้ลงพื้นที่สร้างความเข้าใจไปแล้วกว่า 81.56% พร้อมทั้งรวบรวมข้อมูลมาวิเคราะห์ภาพรวม เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนแม่บทด้านการจัดการที่อยู่อาศัยในระยะต่อไป การส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนผ่านการสร้างจิตสำนึกและการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยในวันที่ 8-14 เมษายน 2565 จังหวัดเชียงใหม่จัดสัปดาห์งานบุญสังขารล่องแม่ข่ามหานาที ป่าเวณีปีใหม่เมือง ณ คลองแม่ข่าท่าน้ำชัยศรีภูมิถึงท่าน้ำรัตนโกสินทร์ เพื่อพัฒนาฟื้นฟูคลองแม่ข่า ซึ่งเป็นหนึ่งในชัยมงคล 7 ประการของเมืองเชียงใหม่ ให้กลับมาเป็นมหานาทีสายน้ำแห่งชัยมงคลของเมืองเชียงใหม่ และเพื่อฟื้นฟูน้ำแม่ข่าให้เป็นสายน้ำแห่งวัฒนธรรม เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตของชุมชนทุกชาติพันธุ์ ในวาระโอกาสเทศกาลปีใหม่เมือง นอกจากนี้เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2565 นายประจน ปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยังได้นำประชาชนจิตอาสาร่วมกันพัฒนาคลองแม่ข่าตลอดสาย เนื่องในวันจักรี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและกตัญญูกตเวทีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้เพื่อคืนความใสสร้างความสวยเติมความสุขให้กับพี่น้องประชาชนริมฝั่งคลองแม่ข่าและชาวเชียงใหม่ต่อไป